สวัสดีเพ,พื่อนๆสายสล็อตทุกคนนะคะวันนี้แนนจะพาทุกคนไปเล่นเกมสล็อตโรมาคิกสปินได้เลยเป็ดสามารถเปลี่ยนได้เวลาเล่นเนี่ยตั้งงบประมาณไว้ถ้าได้ตามที่เราต้องการก็หยุดเล่น สล็อตโรมาเป็นหนึ่งในเกมสล็อตยอดฮิตจากค่ายโจเกอร์เกมที่มีเกมให้เลอกเล่นมากมายที่แนันเลือกสล็อตโรมาเพราะว่ามีรูปแบบที่น่าสนใจโบนัสแตกง่ายจึงเป็นเกมที่ฮอตที่สุดในตอนนี้คอมโบ3แตกอีกแล้วค่ะ เิ็นไปเรื่อยๆวันนี้แนนไม่ีบอ้าวโบนัสเกมแตกแล้วค่ะจะมีให้เราเลือกอยู่3มช่องแนนเลือกช่องสุดท้ายได้ดบับอ่าตีไม่โดนค่ะรอบนี้แนนเลือกช่องสุดท้ายอีกได้ดบับตีไม่โดนอีกเลือกช่องสุดท้ายอีก อเดโลค่ะแตกแล้วเลือกช่องแรกเดโลกเลืกช่องที่สองไดดาบแตกแล้วค่ะครั้งสุดท้ายเลกช่องที่สามเดโลก ได้โบนัสเกมทั้งหมด285บาทกทต่อไปเดี๋ยวแนนจะบอกวิธีเล่นสล็อตโดมาสัญลักษณ์ภายในเกมจะมีนักรบชุดเกาะขวานดาบโล่ป้องกันองุ่นและโถน้ำยุบรมแต่ละสัญลักษณ์ในเกมให้ราคาจ่ายที่ต่างกันออกไป ก่อนเริ่มต้นหมุนสปินเนี่ยให้ผูเ้เล่นตั้งราคาเบตก่อนกติกาสล็อตโรมา่าสัญลักษณ์สแคตเตอร์ถ้าหมุนสลอ็อตเราได้สแคตเตอร์3ตัวขึ้นไปเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะจะได้โบนัสเกมสล็อตจ๊กเกอร์โรมาจะให้เลือกปริศนาด้านหน้าของสิงโต จะมีให้เลือกอยู่3มช่องในนั้นเนี่ยจะมีสัญลักษณ์พิเศษเอาไว้จัดการกับสิงโตมีดับเดียวดับคู่โล่ถ้าได้โล่เนี่ยจะได้โบนัส3เท่าของยอดเบตดับเดียวหรือว่าดับคู่เนี่ยถ้าตีโดนสิงโตจะให้โบนัสเพิ่มอีก10เท่าแตกแล้วค่ะ360บาทถกไปเยอะมากเลยนะ สล็อตโรมา่าความพิเศษเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ถ้าสามารถหมุนสลอ็อตจนได้คอมโบต่อเนื่องกันอย่างน้อย4ครั้งจะได้รับโบนัสฟรีสปินสี่คอมโบจะได้รับ4ฟรีสปิน5คอมโบจะได้รับ5ฟรีสปิน6คอมโบจะได้รับ10ฟรีสปิน7 c o m คอมโบจะได้รับ20ฟรีสปินไปนเลย สูตรสลอดโรมําทำเงินแนะนำให้ตั้งเบตต่ำเข้าไว้ถ้าได้กำไรให้ปรับเบตเพิ่มถ้าได้กำไรจนพอใจแล้วก็หยุดนะคะข้อดีของเกมสลอดโรมาเป็นเกมที่ให้อัตราการจ่ายค่อนข้างสูงแต่สามารถเดิมพันขั้นต่ำได้ เป็นเกมที่มีฟิวเจอร์ที่พิเศษกว่าใครคือการแจกฟรีเกมสูงสุด20ครั้งเกมทุกเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกอุปกรณ์รองรับทั้งมือถือแล้วก็คอมพิเวเตอร์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเล่นได้ตลอดเมื่อต้องการ แล้วเว็บนี้นะคะมีคนเล่นเยอะที่สุดอันดับหนึ่งเชื่อถือได้ระบบฝากถอนเนี่ยออโตโอ้ใครสนใจดูคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลยสปินไปเรื่อยๆมาดูกันว่าวันนี้ฝีสปินหรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะ แตกหนึ่งแตกสองหุยร้อยห้าสิบบาทเลยแตกสามจะแตกสี่ไหมแตกสี่ค่ะได้ฟรีสปินแตกไปทั้งหมดสองร้อยสิบบาทแต่ยี่สิบ แายอีกหกครั้งสุดท้ายแตกไปทั้งหมด300อยบาทแนนก็พอใจแล้วนะคะใครสนใจดูที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลยวันนี้แนนต้องมาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ